สวัสดีค่ะ สแตมนะคะ สถาปนิกฝ่ายการตลาดของบริษัท Bangkok Bab Plan ค่ะ ก่อนร่างแบบและว่าจ้างออกแบบบ้านนะคะ เจ้าของบ้านสามารถหาแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้เกี่ยวกับงบประมาณได้จากแหล่งไหน วันนี้มีคำตอบมาฝากกันค่ะ การที่เราอยากจะมีบ้านสักหนึ่งหลังนะคะ สิ่งที่จำเป็นต้องรู้ไม่ได้มีเพียงแค่เราอยากได้บ้านสไตล์ไหน มีจำนวนกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ คืองบประมาณในการก่อสร้างค่ะ เพราะว่าถ้าในเบื้องต้นเราไม่ได้กำหนดงบประมาณในการก่อสร้างไว้ เมื่อสถาปนิกทำการร่างแบบและแบบบ้านออกมาแล้วเนี่ย อาจจะทำให้เราต้องกลับไปแก้ไขแบบเนื่องจากแบบเกินงบประมาณมาเยอะนะคะ จะทำให้เสียเวลาทั้งเจ้าของบ้านเองและตัวสถาปนิกด้วยค่ะ จริงๆแล้วมีหลายแหล่งมากเลยนะคะ ที่เราสามารถใช้เพื่อประเมินงบประมาณเบื้องต้นได้ โดยที่ยังไม่ต้องว่าจ้างใครเลยด้วยซ้ำ อย่างเช่น เว็บไซต์ของบริษัทรับสร้างบ้านค่ะ เว็บพวกนี้มักจะมีแปลนบ้านพร้อมราคาคร่าวๆให้เราดูเลย เราก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าถ้าอยากได้ประมาณนี้เราจะต้องเตรียมงบประมาณไว้เท่าไหร่นะคะ หรือจะสอบถามนักออกแบบหรือบริษัทเขียนแบบก็สามารถทำได้ค่ะ แม้ว่าเรายังไม่ว่าจ้างเขาให้ออกแบบนะคะ บริษัทหรือนักออกแบบหลายที่ยินดีช่วยประเมินให้เบื้องต้นค่ะ ซึ่งจะช่วยให้เรารู้แนวทางก่อนจะตัดสินใจจ้างแบบจริงจัง ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นที่ใช้เพื่อเช็คงบประมาณก่อนการร่างแบบค่ะ ขอแนะนำว่าให้เช็คจากหลายแหล่งนะคะ เพราะว่าราคาการก่อสร้างเนี่ยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นราคาวัสดุค่าแรงในแต่ละพื้นที่ก็ย่อมแตกต่างกันค่ะ สำหรับใครที่ชอบข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Bangkok Bab Plan ของเราไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆที่เรานำมาฝากนะคะ